คุ้มค่าที่จะลงเรียนคอร์สนี้มากๆ
ได้คุ้มค่ากับสิ่งที่ลงทุนไปแน่นอนเลยค่ะ
เปิดโอกาสให้กับตัวเอง
ควรจะเรียนมากนะคะ
ไม่ต้องลังเลนะคะ
อย่าพลาดเลยนะคะ
เพราะเรารู้ว่าตัวเราเนี่ยยังมีข้อด้อยอะไร จึงอยากจะพัฒนาให้ได้ดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อตอบโจทย์ในสิ่งที่เราขาด
อยากพัฒนาตัวเองให้มีความรู้มากยิ่งขึ้น นอกจากที่จะสอนเราเรื่องบัญชีแล้วอะค่ะ ก็ยังสอน soft skill ต่างๆ ดีตรงที่ว่าเราไม่ได้แบบเน้นบัญชีอย่างเดียวอะค่ะ เน้นทักษะในการบริหารงาน การบริหารคนครบทุกด้านนะคะ ก็เลยสนใจที่จะเข้ามาเรียนรู้ค่ะ
ก่อนเรียนไม่ได้คาดหวังว่าจะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนขนาดนั้นครับก็คือเข้าใจว่ามันเหมือน session ในการเรียนพัฒนาประมาณหนึ่งใช่ไหมพอมาเรียนจริงเราได้ adapt ที่เรียนหลายอย่างมาได้ใช้ในการทำงานมากขึ้นและทั้งการเข้าหาผู้คนมันค่อนข้างเกินจากที่ตั้งความหวังตอนแรกไว้เยอะเลยครับ
ผลลัพธ์เนี่ยเป็นได้มากกว่าที่คาดหวังไว้ ในคอร์สเนี่ยจะมีเนื้อหาแล้วก็วิทยากรพิเศษที่มาแชร์ไอเดีย แชร์ประสบการณ์จริง เวลาเราพบกับหน้างานแล้วเรามาเจอในคลาสอะเราได้คำตอบ ก็มองภาพไม่ออกเหมือนกันนะคะว่าการเรียนออนไลน์นี้จะเรียนในลักษณะไหนนะคะ แต่พอที่เราได้เรียนแล้วเนี่ยน่าจะไม่แตกต่างกับการเรียนคอร์สสดอะค่ะเราเรียนผ่านซูมแต่ว่า activity ของเราในการทำเวิร์กช็อปหรือทำการบ้านเนี่ยมันไม่ได้ติดขัดหรือเป็นอุปสรรคอะไรเลยอะค่ะ
ผมกลับมองว่าการเรียนออนไลน์ผ่านซูมที่เกิดขึ้นในคอร์สเนี่ยครับมันเป็นข้อดีด้วยซ้ำที่จะทำให้เรามีโอกาสในการแสดงออกหรือว่า discuss กันง่ายขึ้นรวมไปถึงการตอบคำถาม session ที่มีการแลกเปลี่ยนการ discuss ของแต่ละกลุ่มอะไรเงี้ยครับทำให้เราได้มีโอกาสในการพูดคุยมากขึ้นกว่าออฟไลน์ด้วยกลายเป็นว่าเป็นช่องทางที่ทำให้เรากล้าแสดงออกมากขึ้นด้วยซ้ำ
ประทับใจของอาจารย์มาโนชอะค่ะท่านจะพูดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในออฟฟิศบัญชีควรจะทำตัวยังไงหรือแม้กระทั่งทำยังไงเราถึงจะได้ปรับเงินเดือนมากขึ้นไม่ใช่รู้แต่ตัวเลขตื่นเช้าขึ้นมาบันทึกบัญชีอย่างเดียวมีตัวเลขอยู่ในมือเราควรจะเอาไปบริหารยังไง
Soft skill ค่ะ เพราะว่ามันใช้ในงานจริงอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารคน การนำเสนองาน การเจรจาต่อรอง ทุกๆด้านที่เราเรียนมาเนี่ยค่ะ มันใช้อยู่ในงานหมดเลย
เกี่ยวกับภาษีต่างๆที่เป็น session ของพี่หนอมนะครับตัว session ที่เป็นของ tax ก็คือการที่เรามีโอกาสที่นำปัญหาที่เขา discuss กันไม่จบมา discuss กันในคลาสอย่างเช่นปัญหาพวกเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีหรือว่าการรับรู้ได้ที่มันยังไม่มีสรรพากรตอบถามได้
หลักสูตรนี้ถือว่าคุ้มค่านะคะ เพราะว่าแค่วิทยากรที่มาสอนเรามาถ่ายทอดความรู้ให้เราอะค่ะ มีประสบการณ์ทำงานที่ดี แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วอะค่ะ เพราะว่าเราอะได้รับรู้ประสบการณ์ของคนเก่งๆว่าเขาทำยังไงเขาถึงไปจุดนั้นได้ ได้ฟังแนวความคิดของแต่ละท่านคุ้มค่ะ
คุ้มค่าค่ะ คุ้มค่าในการลงทุนเกินกว่าที่เราคาดหวังไว้ค่ะ ความรู้แน่นมากๆเลยค่ะ
คิดว่าคุ้มค่า เราอาจจะมองไม่เห็นเป็นตัวเงิน แต่สิ่งที่พี่ได้คือนำไปใช้ในการพัฒนาตัวเอง พัฒนาการทำงานของพี่ทำให้ได้คุณภาพที่ดียิ่งขึ้น
คอร์สนี้นะคะเป็นคอร์สที่ตอบโจทย์มากเลย ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนในสายอาชีพเดียวกันนะคะ บัญชีการเงินนะคะ ที่ลังเลหรือสับสนนะคะ ในทิศทางของตัวเอง แต่ถ้าคุณเนี่ยได้ลองเข้ามาเรียนในคอร์สนี้นะคะ คุณจะได้พบคำตอบ ได้พบวิธี ได้พบแนวคิดแรงบันดาลใจ เพื่อให้คุณเนี่ยได้เติบโตในสายงานอาชีพของคุณแน่นอนค่ะ
คอร์สเนี้ยควรจะเรียนมากนะคะพอเรียนแล้วมันกล้าคิดกล้าแสดงออก
อยากฝากถึงคนที่สนใจคอร์สนี้นะคะว่าถ้าพลาดไปนี่คือมันน่าเสียดายมากเลยค่ะทั้งได้เพื่อนใหม่เป็น connection กันในอนาคตที่ดีด้วยนะคะอย่าพลาดเลยนะคะ
อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เปิดโอกาสให้กับตัวเอง เปิดโอกาสได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ เปิดโอกาสให้เราได้มีทักษะในการทำงานที่ดีขึ้น เพื่อคุณภาพของงานและผลงานของเราในอนาคตอะค่ะ